กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง badge ตัวหนึ่งนะครับผมที่ณปัจจุบันเราไม่สามารถหามันได้อีกแล้วนะครับ แต่ในอดีตเรายังสามารถหามันได้นะครับผมนั่นก็คือ badge ตัวนี้เลยนะครับผม ซึ่งหากใครรู้ถึงวันที่มันได้ถูกเพิ่มเข้ามา แล้วก็วันที่มันนั้นได้ถูกลบออกไปแล้วเนี่ยก็ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับผม แต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเข้าเนื้อหาคลิปนี้กันเลย สำหรับเหรียญตราตัวนี้นะครับผมได้มีการเพิ่มเข้ามาครั้งแรกนะครับผมในอัปเดตเวอร์ชัน 2.0.0 นะครับ ซึ่งอัปเดตนี้เป็นอัปเดตที่ได้มีการเพิ่มตัว Nightfall เข้ามานะครับผม ซึ่งเหรียญตราตัวนี้มันก็เพิ่มเข้ามาในอัปเดตนี้แหละครับผม อัปเดตเวอร์ชันนี้แหละ ส่วนในเรื่องของวิธีการทำนะครับผมก็ค่อนข้างจะทำง่ายครับ เพียงแค่ท่านนั้นโดนฆาตกร Nightfall มาฆ่าท่านตาย เท่านี้ท่านก็จะได้เหรียญตราตัวนี้มาครอบครองแล้วนะครับ ส่วนในเรื่องของของรางวัลที่ท่านจะได้จากเหรียญตราตัวนี้นะครับผมเมื่อท่านทำมันสำเร็จแล้ว ท่านก็จะได้เป็นฆาตกรมานะครับผมชื่อว่า Nightfall นะครับ ต่อมาเหรียญตราตัวนี้ก็ได้มีการลบออกไปนะครับผมในเวอร์ชัน 2.4.0 นะครับผม ซึ่งอัปเดตเวอร์ชันนี้ก็จะเกี่ยวกับฮาโลวีนนะครับผม ตั้งแต่เวอร์ชันนี้เป็นต้นไปนะครับ คือจะไม่สามารถที่จะหาตัวเหรียญตรา Nightfall ได้อีกแล้วครับผม คือเขาลบออกไปตั้งแต่เวอร์ชันนี้แล้วนะครับผม พอเวอร์ชันถัดๆไปไอเหรียญตรานี้มันก็ไม่กลับมาอีกแล้วนะครับผมนะ และนี่ก็คือทั้งหมดครับกับคลิปในวันนี้ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เป็นคลิปสั้นๆที่ผมนั้นทำมาเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมบางคนที่เขาเล่นไม่ทันในช่วงนั้นนะครับ ได้รู้ว่าในช่วงนั้นอ่ะมันมีเหรียญตราแบบนี้อยู่จริงๆนะครับผม แล้วก็ณปัจจุบันมันก็ไม่สามารถหามันได้อีกแล้วนะครับสำหรับเหรียญตราตัวนี้ ก็หากผมพูดผิดพลาดตรงไหนและข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม หากท่านผู้ชมชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ คลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ